มีระบบเซฟคะแนน และมีปุ่มฆ่าตัวตาย เดี๋ยวก่อนนะ ปุ่มฆ่าตัวตาย กดปุ่มฆ่าตัวตาย สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับเคนจิแมนนะ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมห่วยนะที่ชื่อว่า Horror Fish Simulator นะ Simulator ก็เดี๋ยว เออแบบว่า เป็นเกมที่เล็งมานานเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวผมขอข้ามมาดูที่ เกมนี้เลยแล้วกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลย โอเคบทเกริ่นมันบอกว่า สุดยอดเกมตกปลาแนว Simulator ที่มีพื้นหลังสุดสยอง ทั้งเพลงและซอมบี้เต็มไปด้วยความหลอกหลอน โอ้โห นี่น่าสนใจมาก คุณจะได้รับบทเป็นซอมบี้ที่บาดเจ็บและเหงาหงอย ผู้ที่ไม่ทำบ้าอะไรเลยนอกจากตกปลาเพียงอย่างเดียวเพื่อประทังชีวิตไม่ให้อดตาย อืม นับว่าเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย แบบว่าซอมบี้ปกติก็จะกินคนใช่ไหมครับ แต่รอบนี้นะครับ มันกินปลาครับเอาเรามาดูกันว่าทำไมมันกินปลา ไม่ใช่สิ มันจะมีเหตุผลหรือเปล่าว่าทำไมมันกินปลา นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาที่ gameplay นะครับ เดี๋ยวแปลคร่าวๆนะ ก็จะมีสามด่านด้วยกัน แล้วก็ มันจะมีปลาให้คะแนนแก่เรานะ แต่ก็จะมีปลาบางประเภทนะครับ อย่างเช่นปลาฉลามเล็กนี่เขาบอกมันจะลดคะแนนเรา แล้วเกมนี้นะครับ ซอมบี้ก็จะมีระบบหิวข้าวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบตกปลา แล้วก็จะมีหัวใจมนุษย์นะครับให้เก็บระหว่างทาง บางด่านก็จะมีปลาฉลามยักษ์ด้วย โอ้โหนี่จะเป็นเกมแนวตกปลา simulator ที่แตกต่างและไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน โอ้โห มันเขียนไว้แบบว่าอลังการมากเหมือนแบบเกมกูนี่ ต้องเป็นเกมเดียวในโลกแน่ๆ แต่ผมคิดว่า ไอ้ซอมบี้ ตกปลานี่ก็มันก็ไม่น่าจะมีเกมไหนที่มันทะเลอะทะล่ามาทำเกมบ้าๆบอๆนี้นะ <laughs> ก็สงสัยเหมือนกันมันมีได้ไงวะ เพราะฉะนั้นแค่ชื่อเกมนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันน่าจะมีอยู่เกมเดียวในโลกจริง ฟีเจอร์เด่นเกมนี้ มีสามด่านและมีปลาแปดตัว มีปลาฉลามยักษ์หนึ่งตัว มีระบบเซฟคะแนน และมีปุ่มฆ่าตัวตาย เดี๋ยวก่อนนะ ปุ่มฆ่าตัวตาย กดปุ่มฆ่าตัวตาย อันนี้มันใช่จุดเด่นของระบบเกมนี้หรือวะเนี่ย สเปคแนะนำ ไอ เจ็ด โอ้โห ผมว่าเกมนี้จะต้องมีกราฟิกที่สุดยอดและอลังการงานสร้างแน่นอน เดี๋ยวผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะคุ้มค่ากับสเปคที่มันโอ้โหแบบว่าแนะนำไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูที่รีวิวรีวิวกันบ้างดีกว่านะ กูซื้อมาทำไมวะเนี่ย คำแนะนำอย่าซื้อตามผมเลยครับ ขยะ เอาตามตรงผมไม่รู้เลยว่าผมจะใช้คำไหนในการอธิบายสิ่งที่ผมเพิ่งจะเล่นไปเมื่อกี้นี้นะ ขยะ นี่มันเป็นเกมที่มีกราฟิกที่สมจริงมาก ถ้าคุณได้ลองมองไปที่มหาสมุทรของจริงแล้วมาเทียบกับเกมนี่แล้วก็ ผมบอกเลยว่ามันจะต้องแยกแทบไม่ออกแน่นอนว่าอันไหนคือของจริงและอันไหนคือเกม เนื้อเรื่อง ผมประหลาดใจมากที่เกมนี้มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งมาก คุณจะเล่นเป็นซอมบี้ที่จะต้องหาปลาเพื่อความอยู่รอด ผมรู้สึกแย่กับซอมบี้ทั้งโลกนี้จริงๆ พวกเรามักจะคิดว่าซอมบี้นั้นฆ่าพวกเราเพื่อที่จะแดกสมองของพวกเรา แต่จริงๆแล้วพวกมันแค่ต้องการปลาจากพวกเราเท่านั้น ผมคิดว่าในอนาคตพวกเราสามารถที่จะร่วมมือกับซอมบี้ได้นะ อืม ดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่นี่จะเข้าใจตัวเกมได้ลึกซึ้งกว่าคนสร้างเกมหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ดูจากความยาวแล้วนี่ โอ้โห ไม่รู้ว่ายาวกว่าเนื้อหาของเกมนี้จริงๆหรือเปล่านะ โอ้โห แต่มันพิมพ์ได้แบบเยอะมากละเอียดมากนะครับ เอาหลังเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับ มันจะต้องมันแน่ๆ อือหือแค่เพลงก็สยองแล้วนะเนี่ย ปกติผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นแนวสยองแล้วนะ แต่ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับ โอ้โหเหี้ยก็เข้า option สะดุ้งกันเลยทีเดียว เชี่ยเพลงโคตรดังเลยครับ แล้วมันไม่มีปุ่มลดเสียงด้วย ไม่เป็นไร สงสัยต้องทนเล่นดังๆเนี่ยนะ คือกูรู้สึกสยองกับเพลงมึงมากกว่าเกมมากๆเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วครับ ด่านแรกนะ โอโลฟูนะ สาวว่ายน้ำแสนสยองขวัญ นี่น่าจะเป็นพระเอกแล้วเนี่ย อู้ดูก้น ดูก้น ดูก้น โอ้โห ก้นสั่นด้วย ฟิสิกส์ก้นสมจริงมาก เรียกว่ามันลดเสียงก่อนดีกว่าว่าดังชิบหายเลย เดี๋ยวผมขอไปลดเสียงก่อนดีกว่า เมื่อกี้ต้องออกไปลดเสียงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยกว่าจะโอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ ถ้ามึงจะกระโดดสูงขนาดนี้มึงไปแข่งโอลิมปิกดีกว่าไหม กดชิปกับเมาส์ซ้าย เอ่อ คลิกซ้ายเพื่อตกปลา อ่ะลองดู อ่า เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ทำไม ทำไมมันกลับหลังล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของการตกปลาแบบใหม่หรือเปล่า อาจจะเป็นคันเบ็ดในอนาคตก็ได้นะครับ เขาอาจจะคิดค้นขึ้นมาได้ว่าการตกปลากลับหลังนั้นสามารถที่จะตกปลาได้มากกว่าการตกปลาธรรมดาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะมันดินไม่ใช่เหรอ แล้วกูจะมี มันจะมีปลามาติดเหยื่อกูไหมเนี่ย ลอง ลองดึงเบ็ดดิ โอเค เดี๋ยวขอตบให้มันแบบธรรมชาติมนุษย์หน่อย เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่มนุษย์นี่หว่า เป็นซอมบี้ ปึ๊บ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเบ็ดมันต้องกลับหลังด้วยวะ อะไรของมันวะเนี่ย เวรแล้วแป๊บเดียวกูจะอดตายแล้วเดี๋ยวขอเก็บหัวใจก่อนนะครับนี่โอ้โหเพิ่มมานิดนึง เดี๋ยวละกูซอมบี้ไม่รอดแล้ว ฮึด มันเป็นที่อะไรเนี่ย ทำไมมันต้องตกอย่างนี้ล่ะครับคุณคุณซอมบี้ โอ้โหดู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 ท่าดูท่าหมุน สมจริงมาก ท่าชักชักเบ็ดโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องรีบเก็บหัวใจก่อนละ อดตายแน่กู เฮ้ยติดไปแล้วติดไปแล้วโอ้ โอ้โหวาลีแลแล้วนะครับมาตัวแรกเรา เยี่ยมกินอ่า โอ้โหโอ้ดูดูดู What the fuck เดี๋ยวนะนี่ นี่เราสามารถเดินบนน้ำในน้ำได้งั้นหรือ อืมเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วในน้ำนั้นมันอาจจะไม่ใช่น้ำที่แท้จริงมันอาจจะเป็นมิติอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในเกมนี้มันอะไรสักอย่างประมาณนี้หรือเปล่าวะ โอเคผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าดูเหมือนว่าเกมนี้เราจะสามารถที่จะเดินบนน้ำในน้ำได้นะครับชอบพูดในน้ำบนน้ำทุกเดียวเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยแล้วในน้ำมันมีหัวใจให้เก็บด้วยเหรอ เอ้า นี่ก็แสดงว่าคนทำเกมนี่ตั้งใจที่จะให้เดินในน้ำได้งั้นเหรอ เอ๊ะผมนึกว่ามันเป็นแค่แบบมันบั๊กหรืออะไรสักอย่างแล้วนี่ กูตกอะไรได้วะเนี่ยเอาปลาฉลามเหรอก็บอกห้ามตกปลาฉลามไม่ใช่ปะ เออ หมุนมันไอ้หมุนเป็นทอร์นาโดเลยนะครับ เอามามามาขึ้นมา เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยว มึงเดี๋ยวมึงจะติดเบ็ดกูงี้ไม่ได้เอาเฮ้ยแล้วกูขึ้นไม่ได้ด้วยเอาไงดีวะเนี่ย อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ my god what the fuck man โอ้ อ่ะอ๋อมันต้องอยู่บนพื้นนะถึงมันจะ นับว่าเราตกปลาได้นะซึ่งเขาไม่ได้ให้ตกไปปลาฉลามแล้วนะ เออ เออหมุนจังเลยเว้ย แต่เราสามารถกินได้นะเออแสดงว่าเกมนี้เราสามารถที่จะตกปลาใต้น้ำได้มันช่างเป็นเกมที่ล้ำลึกจริงๆนะครับปกติเราตกปลากันธรรมดาใช่ไหมอันนี้นี่ เราลงไปหาเหยื่อกันข้างในเลยนะเออข้างใต้น้ำกันไปเลยนะแล้วทำไมมันชอบตกได้ปลาฉลามจะวิ่งไปทำไมโอ้ย เออ ตกปลาใต้น้ำเว้ยตกปลาในน้ำเว้ยเจ๋งเว้ย นี่ได้แล้วได้เหยื่อแล้วพอได้เหยื่อเราก็ต้องกระโดดทีนึงปุ๊บมามันก็จะนับว่าเรากินแล้วเราเราได้เหยื่อมากิน โอ้โหกินแดกกลางอากาศเลยทีเดียว ปุ๊บอ่าโอเคแล้วเบ็ดกูไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวลองไอ้ปุ่มฆ่าตัวตายดิ ตัวพีอะ อ้าวเฮ้ย game over เลยเหรอวะ อะไรวะเนี่ยนี่มันสร้างปุ่มอะแล้วคนมันจะแล้วกูจะกดปุ่มนี้ทำไม เอาแล้วเมาส์กูเกิดอะไรอ๋ออยู่นี่ มันจะสร้างปุ่มฆ่าตัวตายทางไหนวะเนี่ยจริงๆแล้วเออผมอ่านตรงหน้าจอไอ้นี่นะมันมีมันมีเขียนอยู่ว่าไอ้ปุ่มฆ่าตัวตายเนี่ยมันสร้างมาไว้สำหรับเวลาเราเล่นแล้วเราติดตรงฉากอะไรสักฉากหนึ่งเนี้ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแบบจะ reset ตัวมายืนตรงนี้โอ้โหกดปุ๊บตายทันทีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พออ่านไปอ่านมาเพิ่งเห็นว่ามันมีปุ่มแบบว่า ไปเกิดใหม่ได้กด R อ้าวแล้วมันจะมีปุ่มฆ่าตัวตายทำไม เดี๋ยวนะ เกมนี้มันจะมีปุ่มฆ่าตัวตายทำไมวะ อืมนี่ชักจะสงสัยมากขึ้นทุกทีแล้วนะเนี่ย เอาแล้วผมว่ามาลองด่านอื่นกันบ้างดีกว่านะ พอดูแล้วทั้งเกมนี่ไม่น่ามีอะไรนอกจากการตกปลาแล้วก็กิน เออแถมยังสามารถจะกินใต้น้ำเออหมายถึงว่าสามารถตกปลาใต้น้ำได้อีกด้วยนะโอ้โหมันเป็นเทคโนโลยีมันเป็นเออแนวคิดแบบใหม่นะ cyberpunk สุดๆเลยทีเดียว โอ้โหปลาฉลามยักษ์โอ้ my god โอ้โห สามารถว่ายเดี๋ยว นี่มึงจะมาว่ายบน <laughs> มึงว่ายบนไม้ไม่ได้นะ มึงจะมาว่ายบน เฮ้ยเดี๋ยวกูขี่ได้กูขี่ขี่เลยขี่เลยอ้าวโอ้โหโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ด่านนี้ใช้ได้นะครับสามารถขี่ปลาฉลามได้ด้วย ตัวมันใหญ่มากเลยเนี่ย ตกได้ตกตกตกปลาฉลาม โอ้โหเราสามารถตกปลาบนปลาได้ด้วยนะเนี่ยแหมมัน ล้ำล้ำล้ำครับล้ำในเกมนี้บอกเลยล้ำล้ำทุกอย่างครับ ตกปลาใต้น้ำโอ้ ตกปลาบนหลังปลาได้ได้ได้เหมือนกัน ทำได้หมดครับทำได้หมด อันนี้คือมึง ดึงคันเบ็ดหรือว่ามึงชักธงชาติวะเนี่ย นี่โชว์การตกปลาใต้น้ำครับปึ๊บโดดแล้วแดกกลางอากาศฟึบโอ้โห perfect มากอันนี้ผมทำ walk through ครับ วิธีบทสรุปวิธีผ่านเกมนี้ครับ เอามามาปุ๊บโดดแดก นี่ เยี่ยมเฮ้ยแหม ลืมไปเกมนี้ปลาฉลามมันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ คือมันไม่มีที่อะไรเลยนะครับเกมนี้นะ เปลี่ยนนานดีกว่าเว้ย ต้องฆ่าตัวตายครับเออนี่กูไม่รู้เหมือนกันมันจะมีปุ่มฆ่าตัวตายทำไมงงใช่ไหม กดปุ่มฆ่าตัวตายเพื่อเพื่อมาเปลี่ยนด่าน <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห Hollow Knight โอ้ค่ำคืนแห่งความสยองขวัญมาเลย โอ้โห เริ่มมาอยู่ในน้ำแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ร้อนร้อนเฮ้ย ร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะเออ จริงๆผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมสยองเท่าไหร่แต่ดูเกมนี้ไม่ค่อยสยองออกแนวฮาเกินไปหน่อย โอ้โหผมว่ามันร้อนๆนะฉากนี้มันร้อนใช้ได้อยู่ โอ้โหกว้างกว้างกว้างมากเลยนี่ จะ open world เลยป่าวะ โอ้แต่ด่านนี้กว้างจริงนะครับโอ้โหกว้างมากเลยเนี่ย นี่มันโอ้โหมันกักทุกอย่างไว้ด่านสุดท้ายเลยนะวะโอ้โหทำแบบกว้างใหญ่ open world สุดๆดูซิว่าผมจะสามารถตกปลาตรงนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวจะว่าไปเกมนี้ถ้าไม่เห็นตัวปลาเนี่ยมันก็ตกไม่ได้นะหมายถึงว่า คือมันต้องเห็นตัวปลานะถึงเราจะตกได้ว่าเราจะถึงจะรู้ว่าเราจะตกอะไรนะ แต่ว่าดูจากข้างบนแล้วนี่มองไม่เห็นเลยว่ามีตัวอะไรไหมลองลงไปดูดิ เนี่ย โอ้โหถ้าเมื่อกี้นี่กูตกใน ชาตินี้ได้แน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยว ตกตรงนี้เลยครับนี่เราตกปลาใต้น้ำครับแหม ยุคใหม่ครับ ตกปลาสองพันยี่สิบครับสองพันสามสิบ สองพันสามร้อยห้าสิบ แบบยุคอนาคตครับ ดูเหมือนว่าไอ้ปลาตัวนี้จะนิ่งไปหน่อยเว้ยตกไม่ได้ อ้าวได้ครับทำไมจะไม่ได้อย่างผมตกได้หมดครับมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยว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  เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา และแดกอากาศไม่ไม่ได้แป๊บนึง ตกขึ้นก่อนให้มันสุดนะสุดเบ็ดแล้วโดด ชิบหายแล้วผมว่าผมเจอปัญหานิดนึงแล้ว ตกให้ เจอปัญหาแล้วนะครับเปลี่ยนที่หน่อย นี่ไงทำไมจะไม่ได้นะต้องกระโดดแดกกาอากาศครับ โอ้โหอยู่เป็นฝูงเลยนายขอตกหน่อยตกปลาหน่อยตกปลามา มาเลยเอาให้เบ็ดกูเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันโยงไปไหนแล้ววะเฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันไปค้างโอ้ยตายแล้วค้างไปไหนแล้วเนี่ย ไปโลกไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดมันติดอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เบ็ดมันติดนะครับ ปล่อยมันตายแล้วกัน energy หมดแล้ว อ๋อ มันก็ไม่ต่างจากการกดปุ่มฆ่าตัวตายนะวะ โอเคนะครับก็ขอจบไปนะครับกับเกมชื่อว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเกมชื่ออะไรวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเออชื่อข้างล่างนี้แล้วกันนะเออลืมเอาตรงๆคือลืมแล้วว่ามันชื่อเกมอะไรวะ ก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเกมนี้นะครับก็คือว่าหนึ่งเลยคือเออซอมบี้เนี่ยมันไม่ได้กินสมองคนนะครับแต่ว่ามันกินปลานะครับมันมันต้องการที่จะกินปลาครับ ส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือว่าซอมบี้เนี่ยครับสามารถที่จะตกปลาใต้น้ำได้นะครับในน้ำนะเออการตกปลาในน้ำนั้นเป็นวิธีการตกปลาที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ผมการันตีจากการเล่นเกมนี้เลยทีเดียวในส่วนที่สามนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะตกปลาบนหลังปลาได้นะครับอันนี้ผมว่ามันล้ำมากเลยนะคือเราต้องการที่จะตกปลาทำไมเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราดันที่จะขึ้นไปขี่บนตัวปลาแล้วเราตกปลาอีกทีหนึ่งได้นี่มันสุดยอดแห่ง ระบบแห่งสามพันยี่สิบเจ็ดจริงๆนะครับผมบอกเลยว่านี่คือเกมจากอนาคตอย่างแน่นอนนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาตรงๆคือผมนี่ค่อนข้างจะปวดหัวกับมันมากๆเลยนะ โดยเฉพาะไอ้เพลงเนี่ยนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ